สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นางเอกดังยุค เก้าสิบ ยอมรับคบชู้กับเชฟชื่อดัง หลังโดนจับได้คาหนังคาเขาแฟนคลับไม่อยากจะเชื่อ นางเอกชื่อดังยุค เก้าสิบ ที่ตอนนี้เป็นแม่ลูกสาม ยอมรับคบชู้เชฟคนดัง หลังโดนจับได้คาหนังคาเขา เอกดังยุค เก้าสิบ ยอมรับคบชู้กับเชฟชื่อดัง หลังโดนจับได้คาหนังคาเขา ทำเอาช็อกวงการอย่างที่สุด เมื่อสื่อต่างประเทศรายงานว่า เรียวโกะ ฮิโรสุเอะ นักแสดงชาวญี่ปุ่นชื่อดัง ดาราสาวขวัญใจยุค เก้าสิบ ได้ปฏิเสธข่าวมาหลายเรื่อง ดาราดังคบชู้ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะทนแรงกดดันไม่ไหว จนกระทั่งเรียวโกะได้ออกมายอมรับว่าเธอมีความสัมพันธ์กับซูซากุโทบะ เชฟมิชลินสตาร์จริงๆ โดยเรียวโกะเป็นนักแสดงวัย สี่สิบสอง ปี เป็นหนึ่งในนักแสดงแถวหน้าของญี่ปุ่น ขณะที่โทบะนั้นเป็นเจ้าของร้านอาหารชิโอะ ร้านอาหารฝรั่งเศส ที่มีดาวมิชลินสตาร์ระดับหนึ่งในกรุงโตเกียว ถูกถ่ายภาพขณะที่เช็คอินในโรงแรม ซึ่งสำนักข่าวบุญชุนออนไลน์ เมื่อสัปดาห์ก่อนขณะที่สองฝ่ายนั้นแต่งงานแล้ว และได้ปฏิเสธข่าวลือในการนอกใจก่อนหน้านี้ ขณะเดียวกันต้นสังกัดของเรียวโกะได้เผยแพร่แถลงการผ่านอินสตาแกรมเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยยอมรับข้อกล่าวหาดังกล่าวว่า ความสัมพันธ์กับฉันและคุณโทบะเป็นไปตามที่อธิบายในบทความ คุณแม่ลูกสามเขียนว่า เหนือสิ่งอื่นใดฉันรู้สึกเสียใจกับความโศกเศร้าและเจ็บปวด ที่ฉันกับครอบครัวของคุณโทบะ อยากจะพูดฉันขอโทษ โดยตรงกับครอบครัวลูกๆของฉัน พวกเขาเข้าใจและยอมรับในฐานะที่แม่ยังไม่สมบูรณ์ พร้อมกันนี้ทางด้านสังกัดยังประกาศอีกว่า เธอจะหยุดงานอย่างไม่มีกำหนด ทางด้านโทบะมีรายงานว่าลูกกับภรรยานอกวงการ ยอมรับเรื่องนี้ทางทวิตเตอร์เช่นกัน โดยเขียนว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจากความอ่อนแอ และไม่บรรลุนิติภาวะของผม แม้ผมจะเป็นบุคคลสาธารณะก็ตาม ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้ปฏิเสธเรื่องนี้หลังจากได้รับโทรศัพท์จากหมายเลขที่ไม่รู้จัก สำหรับเรียวโกะเป็นนักแสดงร้องชื่อดังเข้าวงการด้วยการประกวด พี แอนด์ จี ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ และชนะการประกวดด้วยวัยเพียง สิบสี่ ปี มีผลงานการแสดงทางทั้งโทรทัศน์และภาพยนตร์จำนวนมาก ทั้งที่เคยร่วมแสดง และที่คว้ารางวัลออสการ์มาแล้ว อย่างไรก็ตามเรียวโกะผ่านการหย่าร้างมาแล้วหนึ่งครั้ง ปัจจุบันใช้ชีวิตคู่กับศิลปิน จุน อิซุกสึ มาตั้งแต่ปี สองพันสิบ มีลูกด้วยกันสองคน และมีลูกจากสามีคนแรกหนึ่งคน ขณะที่โทบะนั้นเป็นอดีตนักฟุตบอลฝึกหัด และครูในโรงเรียนประถม เขาประสบความสำเร็จหลังเริ่มต้นเป็นเชฟในวัย สามสิบสอง ปี ปัจจุบันกลายเป็นเชฟระดับโลกที่มีร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงโตเกียว ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ